9 Let's go Oh my god ของจริงนะครับไม่ได้เตรียม <laughs> มาเปิดได้จริงๆ โอเคก็จะมาเปิดแพ็คให้น้องๆหลายๆคนหรือที่อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้พี่นุชจะมาเปิดให้ดูนะครับวันนี้จะเปิด Mega Evolution นะครับเป็น Phantasmal Flame มาลุ้นชาริศาสตร์กันแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพี่นุชจะบอกว่าการเปิดแพ็คเนี่ยมันคืออะไรเราจะมาอธิบายให้ดูก่อนว่าในแพ็คนึงเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ใบเรามาเริ่มเลยวันนี้เราจะเปิดทั้งหมด7แพ็คอ๋อ7แพ็คนะฮะ Let's go เวลาเราเปิดนะครับก็มันจะมีใบข้างหลังอยู่ใบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาออกไป1ใบแล้วก็เอาใบสุดท้ายมาไว้ข้างหน้า1ใบนะครับแล้วเราก็อย่างนี้เลยที่ไม่เห็นนะ ลองดู ลองดูใกล้ยังโฮโลยัง ปึ๊บปึ๊บ หมดแล้วนะครับนี่ได้เกงก้านะครับถือว่าเป็นใบฮิตแต่ก็ยังไม่ได้ฮิตมากนะครับก็แพ็คแรกถือว่าโอเคเรามาดูแพ็คต่อไป เรามานับใหม่นะว่าใน1แพ็คมีกี่ใบ1 2 3 5 6 7 8 9 Let's go Oh my god โอ้ออกเอง อะไรวะเนี่ยนี่ก็เปิดทำคอนเทนต์นะครับนี่เปิดทำคอนเทนต์นี้เรียวๆเลย โอ้ เอาไงดี อะไรวะเนี่ย โอ้เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอเคครับใครอยากจะเปิดก็มาเปิดที่ Cardworld ได้นะฮะก็ โอ้ เอาไงดีอะเอาเป็นว่าพี่นุเปิดได้แล้วก็พอแค่นี้ก่อนแล้วแพ็คที่เหลือนะครับฝากหลายๆคนคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวพี่นุจะ random คอมเมนต์นะฮะว่าใครจะได้แพ็คไปแล้วก็เดี๋ยวพี่นุจะขอที่อยู่ไปทางไม่ว่าจะ TikTok YouTube นะครับหรือ Instagram Facebook นะครับทุกๆช่องทางเลยเดี๋ยวพี่นุจะ random แล้วก็จะแจกแพ็คฟรีที่เหลือแล้วกันถือว่าไม่แกะแล้วกันนะครับให้น้องๆไปแล้วกัน